เอ๊ะ วันนี้วันจันทร์นี่หว่า ปะแก้วทำไมไม่บอกมึงเล่า ปะแก้ว เช้านี้มีอะไรฉันกินบ้างเนี่ย
ค่ะค่ะคุณหนูคะป้าตั้งโต๊ะเรียบร้อยแล้วค่ะคุณหนูจะทานอะไรไหมคะ
ป้าฉันบอกกี่ครั้งแล้วอาหารแบบนี้ฉันไม่กินเราไปเก็บแบบนี้แล้วชุดนักเรียนล่ะป้าเตรียมมาให้ยัง
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวป้าไปเตรียมให้ค่ะ
ป้าที่ชอบชักช้าสายก็สาย
ดนตรีนั่นคือชีวิต จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใส นั้นเป็นจิตใจที่สดใสเสรี เสียงปรบมือ
โมเราจะเสร็จไหมเนี่ยมัวแต่ร้องเพลงอยู่หน้าจานนั่นน่ะ
โหแม่ไม่เข้าใจอารมณ์ศิลปินเลยอะ
แกเนี่ยพูดอะไรเถียงคำไม่ตกฟากเลยนะไม่ทำให้พ่อแม่ชื่นใจเลย
ค่ะ คุณแม่ค่ะ เฮ้ยต่อ นี่โทรศัพท์อะไรหรอ
6S ไงพ่อเราซื้อให้เองเมื่อวานสดๆใหม่ๆร้อนๆเลย
อุ้ยแกสวยจังเลยอ่ะอ้อต่อ วันนี้มีประชุมสภานักเรียนด้วยนะ
อีกแล้วเหรอยายประธานก็คงจะออกคำสั่ง งี่เง่าอีกละตามเคยฉันว่า
ฉันคิดว่าปิ่นทำตามหน้าที่ของเขานะ
นี่เธอเป็นเพื่อนฉันหรือว่าเธอเป็นเพื่อนยายปิ่นนั่นล่ะ
เฮ้ยต่อ
อ๋ออย่าลืมหยิบกระเป๋าไปให้ฉันด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ตามที่เราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าอีก2-3วันทางโรงเรียนจะจัดงานวันพ่อ วันนี้ปิ่นเลยเรียกทุกคนมาเพื่อแบ่งหน้าที่ในการทำงาน ซึ่งปิ่นก็คิดไว้แล้ว ดังนี้นะ ต่อ
ครับ
ปิ่นจะให้ต่ออยู่ฝ่ายเครื่องเสียงนะ ส่วนนิด นิดอยู่ฝ่ายสถานที่นะจัดดอกไม้จัดโต๊ะให้เรียบร้อย ส่วนจี๊ด จี๊ดเป็นผู้ช่วยเรานะ
จ้ะ
ส่วนเอม ค่ะ เอมอยู่ฝ่ายบริการปฏิคมนะ นัท อยู่ฝ่ายการแสดงนะ นนท์ปิ่นจะให้นนท์อยู่ฝ่ายดูแลความเรียบร้อยในบริเวณงานนะ
อะไรเนี่ยทำไมให้เราดูแลงานคุมเสียงเนี่ยแถมยังไม่มีผู้ช่วยต่างหากกะจะเอาหน้านะสิงานแบบนี้เราไม่ทำหรอกนะ
เราว่าเราก็ไม่เหมาะกับฝ่ายการแสดงนะปิ่นเราอยากอยู่ฝ่ายสถานที่มากกว่า
แต่ปิ่นมอบหมายฝ่ายสถานที่ให้เรานะ
แต่เธอเป็นผู้หญิงนะนิดจะทำอะไรได้
เป็นผู้หญิงแล้วทำไมผิดกฎข้อไหนไม่ทราบ
เอาน่าเอาน่าอย่าทะเลาะกัน งานจะไปรอดไหมในเมื่อยังทะเลาะกันไม่สามัคคีกัน ปิ่นให้เขาเลือกกันเองไปเลย
งั้นปิ่นจะให้ต่อกับนัดดูแลเรื่องสถานที่นะ ส่วนนิดก็ดูแลเรื่องการแสดง
จบเลยใช่ปะ
วันนี้ปิ่นต้องขอขอบคุณที่มาประชุมนะคะ วันนี้แยกย้ายได้ค่ะ
อันนี้ต้องอยู่ เหตุสำคัญเหมือนกัน เอ้ยงานนี้ใช้ลำโพงประมาณกี่ตัววะ เฮ้ยมันต้องหกตัวดิ เสียงมันจะได้เจน เอ้ยพูดถึงเรื่องลำโพงไอ้สามคนนั้นไปถึงไหนแล้ววะไปดูกันไป
เออใช่ไปเนี่ย
ไป
นี่จัดให้มันตึงๆนี่ เนี่ยเข็มหมุดเนี่ยเอาไปตาม
ต่อทำไมใช้ผ้าสีชมพูแบบเนี้ยนี่วันพ่อนะต้องใช้สีเหลืองสิ
ไม่เราจะใช้สีชมพู
แต่นี่เป็นวันพ่อนะต่อเธอต้องใช้สีเหลืองสิ
งั้นก็ทำไปเลยคนเดียว
ต่อใจเย็นๆดิ
แต่นี่เป็นวันพ่อนะต่อโต๊ะเครื่องราชก็หนักใครจะยกยังไงคนเดียว
เก่งนักไม่ใช่หรอคนมีเงินอย่างเราไม่สมควรที่ทำแบบนี้หรอก
อย่าต่อ
เฮ้ยต่อ คุณนะจิ๊ด
ดูสิรองเท้าซื้อมาตั้งแพง นี่ถ้าจะมาช่วยพูดนะไม่ต้องแล้ว
ต่อต่อฟังจี๊ดนะ จี๊ดมีอะไรจะให้ เป็นหนังสือคำพ่อสอน จี๊ดเอาให้ต่ออ่านนะ
คนเราอยู่คนเดียวไม่ได้ จะต้องอยู่เป็นหมู่คณะ และถ้าหมู่คณะนั้นมีความสามัคคี คือเห็นอกเห็นใจกัน ซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือในทุกเมื่อ ช่วยกันคิดว่าสิ่งใดสมควร สิ่งใดไม่สมควร สิ่งใดที่จะทำให้นำมาสู่ความเจริญ ความมั่นคง ความสุขก็ทำ สิ่งใดที่นำมาซึ่งหายนะ หรือเสียหายก็เว้น และช่วยกันปฏิบัติทั้งหน้าที่ทางกาย ทางหน้าที่ทางใจ ทรงพระเจริญ
เพื่อนๆ
ความสามัคคีนั้นต้องเริ่มจากส่วนเล็กๆ ที่เรียกว่าตัวเรา สู่ครอบครัว หากครอบครัวรักกัน เข้าใจกัน ยอมรับฟังกันและกัน ไม่แตกแยกกัน สร้างความสามัคคีให้คนที่อยู่อาศัย ย่อมไม่เกิดปัญหาครอบครัว นำสู่การปลูกฝังให้ออกไปดำเนินชีวิตในสังคมใหญ่ ช่วยสร้างสังคมที่เข้มแข็ง น่าอยู่เห็นอกเห็นใจกัน ยอมรับซึ่งกันและกัน อันเป็นพลังของความสามัคคี สร้างสรรค์สังคมดีดังคำสอนของพ่อหลวง